แกมีอะไรต้องทำอีกเยอะ พรุ่งนี้ก็แต่งตัวให้สวย เจอกันที่ร้านพี่สายบ่ายโมง เพราะถ้าต้องตีกับคนหิวแสงเนี่ย แกก็ควรจะสาดกลับให้เต็มที่เหมือนกัน เข้าใจไหม
โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ คุณคะ เมื่อกี้คุณ
ไปที่อื่นเถอะพี่ หนูเห็นที่คนนั้นโพสต์ว่าพี่แล้วนะ แต่หนูเชื่อว่าพี่ไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก
ทำไมถึงเชื่อพี่อะ
ก็พี่ดูเป็นคนใจดีอะ
มันไม่ทันแล้วอะ คน คนเชื่อแบบนั้นไปแล้วอะ ก็คงจะต้อง รอให้มันเป็นเรื่องของกฎหมาย
กฎหมายเหรอ กว่าคนผิดจะโดนลงโทษ ไม่รู้ต้องรอนานแค่ไหนอะ
นี่ เราไปอยู่ที่ร้านนั้นได้ยังไงอะ
จริงๆหนูนั่งอยู่ที่ร้านนั้นทั้งวันแล้วอะ แม่ดวงก็บอกนะว่าให้หนูไปอยู่กับแม่ดวงได้ แต่หนูเกรงใจยังไม่กล้าเข้าไป
งั้นแล้ว ได้คุยกับ พ่อของเด็กยัง
คุยแล้วพี่ เขาเป็นคนไล่หนูออกมาเองอะ หนูคงไม่กลับไปที่นั่นแล้วแหละ
แล้วนี่จะทำยังไงต่อ
พี่คิดยังไงกับเรื่องการทำแท้งหรอ
ไม่ไม่ คือตอนนี้ท้องสี่เดือนแล้วอะถ้าทำแท้งมัน มันอันตรายมากนะ พี่ว่าลองลองลองคิดดูดีๆไหมอะ
หนูไม่ได้เกลียดหรือไม่รักลูกในท้องนะพี่ แต่หนูคิดวนไปวนมาหลายรอบแล้วอะ ถ้าเขาต้องเกิดมา มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดี แล้วต้องมาเจอกับปัญหาที่เขาไม่ได้สร้าง มันจะดีกว่าไหม ถ้าหนูตัดสินใจให้เขาไม่ต้องเกิดมาซะ เขาจะได้ไม่ต้องทุกข์ หนูไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเรื่องนี้อะ
มันเกิดเกิดขึ้นได้ยังไงอะ คือพี่หมายถึงว่า เกิดขึ้นระหว่างที่ คบกับคิมเหรอ
ตอนที่หนูคบกับคิม มันก็มีช่วงเวลาที่ไม่ดี หนูก็เลยคิดโง่ๆแค่อยากประชดเขา หนูรู้สึกว่าคิมคบกับหนูเพราะหนูรักเขามากเหมือนเขาแค่ตอบแทนอะ เพราะหนูรู้สึกตลอดว่า หนูรู้สึกตลอดว่าเหมือนคิมเขามีใครในใจตลอดเวลา
นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า